สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel วันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับ Mini World นะครับเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่เก้าจุดห้าจุดหนึ่งสอง นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟทดสอบนะครับเราจะมาลองรีวิวดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปนะครับใน Mini World เวอร์ชันต่อๆไปนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ spoil นั่นแหละนะครับอ่ะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะดูส่วนก่อนการเชื่อมต่อล้มเหลว บ้าบอ เรามีเน็ตอยู่นะอ้าวแล้วก็เข้าได้ เสียงดังมาก มีอะไรเพิ่มมาไหม ดูสัตว์ขี่หน่อยซิเอ้า ออกไม่ได้นะงานนี้ บั๊กมาครับผม เปิดใหม่อีกรอบ เกมบั๊กอ่ะ ไม่มีปุ่มปิดนะครับ เออ แปลกดีนะครับ สถานะล้มเหลวหัวเชื่อมต่อเครือข่าย แล้วก็เชื่อมแล้วแน่ไหนเราลองเข้ามาเล่นดูดิ มีอะไรเปลี่ยนไปไหมเรายังไม่รู้นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ เออเฮ้ยบ้านเออ มีอะไรบ้างเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรนะ ไอเทม นี่ครับผม สั่งซื้อมินิเซิร์ฟเวอร์ นี่ สุดยอดเลย มินิเซิร์ฟเวอร์ สิบคนเหมาะสำหรับการเล่นผจญภัย ห้าคน หรือ map การเล่น สิบ คน อ๋อ เซิร์ฟเวอร์กลางก็ ยี่สิบ คน ผจญภัย สิบ คน การเล่น ยี่สิบ เซิร์ฟเวอร์สูงก็ สามสิบ เซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่ที่สุด ซูเปอร์เซิร์ฟเวอร์ สี่สิบ คนนะครับ มีวันด้วย สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งราคาเรายังไม่รู้นะครับว่า ราคามันเป็นยังไงนะครับ มีต่ออายุอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็จะใช้ M-Coin นะครับในการซื้อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เปิด น่าจะเปิดได้ตลอดทั้งคืนทั้งวันนะครับ เป็น สามสิบ วัน หกสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เก้าสิบ วัน นะครับ เราไม่มีเหรียญน่ะ <laughs> อันนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ แต่มันยังไม่เปิดใช้งานนะครับ คือแสดงมาให้ดูก่อนนะครับว่า เวอร์ชันต่อๆไปได้มาแน่นอนครับผม มินิเซิร์ฟเวอร์ เอาหายไปแล้ว อ้าว อยู่ดีก็หาย แบบอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟทดสอบนี้ ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ขึ้นแล้วหายไปเรียบร้อย ก็ขายล้มเหลว เอามาเฉย เอา มีอะไรมาไหม เฮ้อ ไม่มีครับ ก็ผมว่ายังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ แต่พอหนึ่งวันผ่านไปนะครับ ผมเข้ามาเข้าเกมนะครับ ก็ หน้าเกมนะครับ เวอร์ชั่นทดสอบนะครับ ก็ขึ้นหน้าแบบนี้ครับผม นี่เลยนะครับผม เปลี่ยนหน้าใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนการจัดวางหน้าใหม่ แล้วก็ ตรงสลับ ไอ ดี นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ได้ขึ้นว่าสลับ ไอ ดี แล้วนะ กลายเป็นว่าเปลี่ยน ไอ ดี ไปเรียบร้อย นะครับ ก็ ผมไม่ได้อัดคลิปมานะครับ ก็ถ่ายเป็นรูปมาไว้นะครับ เอามาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ ผมว่าเวอร์ชันต่อไปนี่มาแน่นอนนะครับ โอเค ยังไงก็รออัปเดตกันนะครับ วันนี้ต้องขอจบการสปอย อัปเดตเวอร์ชันต่อไปไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย